เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกที่ครับ เมื่อกี้ไม่ได้เข้าไปซอยนี้ เป็นคุ้มคุ้ม นี่มาดูซอยนี้ เมื่อกี้เห็นมี เห็นมีควันเนี่ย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  <laughs> นี่อะไรเขาเลี้ยงปลาเหรอ เอาเจดู มาดูพี่ครับ นี่ครับผม ตรงนี้ครับ ธรรมชาติมาก อะไร ได้เป็นร้อยลูกแล้วมั้งเนี่ย กล้องซ้อนกล้อง เดินถอยหลังเอา โอ้เย็นนะตรงนี้เย็นครับผม มีเลี้ยงปลาไหม ไม่มี นี่ครับตรงนี้ครับ ชอบมากเลยอุ้ยอุ้ยเย็นจริงอุ้ยเย็นจริง เย็นจริงคุณผู้ชมเย็นจริง ไม่ใช่แค่เอฟเฟกต์ครับแต่ความเย็นนี่สัมผัสได้ สวยสวยสวย โอ้งามแต่งามแต่ ควันมันออกมาจากไหน อ๋อนี่ไงเครื่อง เครื่องทำควันอยู่ตรงนี้ ก็คือ นี่ไงเครื่องทำควันเนี่ย เห็นไหม อันนี้เขาไม่ได้เสียบ อุ้ยแต่วิวนี่สวยมากงามมากงามมาก มีที่ให้นั่งครับผมมีแคร่ด้วยนะครับ มีห้องน้ำห้องน้ำผู้สูงอายุ ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีแค่ วัดกงสุขใจนี่มีแคร่ให้นั่งครับผม ที่ให้นั่งเยอะมากครับ อุ๊ย ผมเจออะไรบางอย่าง มีของขายครับผมของฝากนะฮะ ของฝากพื้นเมืองนะฮะ โอ้เยอะเลย นี่ ผมจะ <laughs> เดินเข้ามาเพื่อสิ่งนี้ มันเป็นอะไรไม้เหรอ เฮ้ยไม้หรือเหล็ก มันคือไม้หรือเหล็กครับ น่าจะเป็นเหล็กมา <laughs> เคาะเคาะมีเคาะด้วย สวยแล้วเนี่ย งามเตงามเต โอ้ตรงนี้ก็สวยครับโอ้ยวิวสวยๆทั้งนั้นเลยนะ โอเคเดินกลับ ตรงนี้ก็มีอีกมุมนึงผู้ชม อ๋อตรงนี้จะเป็นที่ข้างๆที่ไปเซลฟี่เมื่อกี้ นี่ตรงนี้ จะเป็นแบบ พื้นไม้ครับแล้ว มีอะไรโชว์ด้วย เนี่ย ของโชว์ครับ อันนี้หัวจริงก็เลย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เออตรงนี้ก็เซลฟี่ได้มุมสบายๆนะ มีต้นไทรครับผมต้นไทร ร่มเย็นครับตรงนี้ นี่ ตรงนี้ สวยๆ
แขนขวาหุบหน่อยหุบหุบติดตัวติดตัวเออ
นางแบบของเรา ผมเข้าเฟรมแล้วนี่ มีตะเกียงด้วยไหม อุ้ยตะเกียงพายุเนี่ย
ทีมงานเขาไม่ไปแล้ว
เกียงพายุ อุ้ย มีมีกล้วย มีกล้วยเลยครับมีกล้วย สนใจไหมสักลูก
บ่ได้ลิง
<laughs> อันนี้เขาให้ขึ้นได้เหรอ
ได้เขาก็มีบอกให้นั่ง
ไอ้นี่ถ้าใส่ชุดไทยมานี่จะจะเปิงมากเลยจะเปิงมาก
นี่ก็ถ่ายของลิศไป
เปิงมากเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างหลังมีซึงครับผม มีซึงกับสโล
กล้องไปนั้นกว้างแขนหกแขนทำที่หกเหมือนเดิมแขนขวา
ข้างบนข้างบนเลยจะเป็นแบบ
เออหนึ่ง สอง
สวยเหมือนกันนะ แถวๆนี้ อันนี้เป็นอีกฝั่งของวิหารที่ผมเข้าไปไหว้พระเมื่อกี้นะ
ลบหน่อย
เมื่อกี้แรกๆที่ผมออกมาผมไปทางขวานะอันนี้มาทางซ้ายครับทางซ้ายของวิหาร
ปรับหมุนดีกว่า
กลับไปเถอะเดี๋ยวมันหมุนของมันเอง
หมุน
เดี๋ยว
ถ้ากล้องไม่หมุน
มีอะไรอีกตรงนี้ก็มีน้ำตกครับ ฝั่งนู้นมีน้ำตกฝั่งนี้ก็ต้องมีนะ สวยนะเนี่ย มีสิงด้วย งามงามงาม โอ้อันนี้ด้านหน้าเหรอโอ้เราไปเข้าด้านข้างเหรอประตูด้านข้าง มีป้ายไม้บอกครับ ชมน้ำตกจากไผ่ พิพิธภัณฑ์ไม้สัก เมืองกลางแปลงเอ้ยผมผมไม่ได้ชมในพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ไม้สักหรือเปล่านะ น่าจะใช่ เราไปเข้าด้านข้างจอดผมจอดไอ้ที่ผมจอดรถด้านข้าง แล้วก็เราไปเข้าด้านข้างกัน อุ๊ย มีน้ำตกตรงนี้ด้วยสวยครับ นี่ตรงนี้สวยนะ งามแต่แต่เฮ้ยมันแสงมันย้อนแสงต้องเข้าไปดูใกล้มัน ตรงนี้ก็มี ให้เซลฟี่นะครับ สวยงามครับงามงดงามแสง ควันมาจากไหน ตรงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ อะไรมะเกาอะไรพวกนี้เดี๋ยวบ้านบ้านมะเกา เฮือนน่านบ้านมะเกาอ๋อเฮือนน่านบ้านมะเกา เดี๋ยวเข้าไปดูน้ำตกนี้ สวยมาก โอ้ เห็นไหมให้มาดูใกล้ๆแล้วงดงามแต้ๆงามแต้ๆสวยครับ อยากลงไปเล่นน้ำมากตอนนี้ <laughs> เห็นแล้วก็อยากลงไปเล่นน้ำนะแต่เล่นไม่ได้เขาเอาไว้โชว์นะ โอ้สวยจริง นี่ สวยครับ การสูบอันนี้ก็ นี่ดอกอันนี้ดอกไม้จริงไหมเนี่ยน่าจะดอกไม้จริงเลยนะสวยมาก แก่น ไปดูนะครับชิงช้าตรงนี้ นี่ไม้ไผ่เลยนะ น่าจะใช่นะไม้ไผ่ <laughs> อันนี้ไม้ไผ่แท้เนี่ย ไม้ไผ่แท้ด้วย ข้างบนก็เป็น ไม้ไผ่เหมือนกันนะครับ ไผ่แบบยักษ์มาก แข็งแรงไหมเนี่ย มี <laughs> จิ้งจกด้วยตอนนี้ <laughs> โอ้สวยสวย เซลฟี่ได้นะตรงนี้แต่ว่าแดดแบบจัดเกินบางที แดดจัดเกิน เดี๋ยวผมว่าจะไปเอ้ยมีหุ่นด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้หุ่นกระซิบรักที่เมืองน่าน ตอนแรกผมว่าอันนี้ผมคิดว่าจะ ทำเป็น อี พี ร่วมกับหมายเลขสามไม่ครับผมเป็น อี พี แยกดีกว่า วัดกงไปเลย <laughs> เพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าจะไม่มีอะไรเยอะแต่เข้ามาแล้วแบบ มีที่เซลฟี่มีที่ทำบุญอะไรเยอะแยะมากเลยมั้ง มีวัดแบบสวยๆครับข้างใน ผมยังไม่ได้ไปชมนี่เลย เนี่ย พิพิธภัณฑ์ไม้เนี่ยพิพิธภัณฑ์ไม้สักเนี่ยยังไม่ได้ไปเลย เดี๋ยวลอง เดี๋ยวจะไปดูหรือเปล่าไม่รู้ดูกัน
รูปเป็นร้อยลงอันเดียว
อืม นี่มีมีรูปปั้นช้างครับ อันนี้ งามเต้งามเต้ ตรงนี้นั่งได้มันน่าจะนั่งได้นะ น้องครับดูน้อง สวยนะรูปปั้นนะ
เร็ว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 
<laughs> เสียวฟรีกันดีนะ
เดี๋ยวก่อนนะหนึ่งสองสาม เก่งมากเนี่ย ให้เห็นด้วยเฮ้ย
ห้ามเหยียบ ห้ามเหยียบงาช้างห้ามเหยียบงวงช้าง อุ้ย
เร็วเร็วเร็ว
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย เจ เจ
มันบังหน้า มันต้องไม่บังเป่าเดี๋ยวเป่าเดี๋ยวเป่าเลย
สเน็ก เฮ้ย มีใครเห็นไหม
หนึ่งสองแล้วหยุดหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ทำ
สเน็ก
โอ้ย snake
ต้องมองต้องตรง
สเน็ก
มองต้องตรงเนี่ย
snake งูเขียวงูเขียว
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ย
นี่
นี่ไงตรงไง
เฮ้ย
นี่ไงเนี่ย
เฮ้ยอะไรไอ้
เนี่ย
มันจะกินจิ้งจกเปล่าวะ
นี่งูอะไรวะงู เอาอันนี้
เฮ้ย
ใกล้ๆเดี๋ยวไปใกล้ๆเดี๋ยวของดีแล้ว
ไม่ไม่ไม่
ซูมมาซูมซูมดิซูม
ครับไป ไปไปไปนั้นนะไปเลย
มันซูมไม่ได้เดี๋ยวไปซูมเดี๋ยวไปซูมในนี่เอา
เอาใหม่เอาใหม่สวย
เห็นไหมเนี่ยน่าจะเห็นกันอยู่แล้วแบบ
เอาเอาภาพนี้เอาภาพวิดีโอมา
อุ้ยน่ากลัวซะเลย ตอนแรกก็จะเข้าไป
ตอนแรกเจ๊มันจะไปถ่ายกับจ้าง
วิดีโอนะวิดีโอนะ
อันนี้น่าจะเป็นตรงนี้แหละครับพิพิธภัณฑ์ เรือนไม้สัก ตรงนี้แหละมั้งเนี่ย น่าจะใช่ ขึ้นได้ไหมเนี่ย ต้องถอดรองเท้าไหม
ไปยัง
เจ๊นี่เขาขึ้นได้ไหมเนี่ย ครับ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าขึ้นได้ไหม <laughs> เราอยากขึ้นไปถ่ายข้างบนผมอยากขึ้นไปถ่ายข้างบนด้วย
เหมือนกุฏิเหมือนอะไร
อ๋อ โอ้ เดี๋ยวอินเสิร์ตข้างล่างให้ดูเลยเนาะ <laughs> น้ำตกนี่มีหลายจุดนะเนี่ย นี่ก็เป็นโซนนั่งนะ นั่งได้ ก็มี ไม่ต้องถอดรองเท้าไหมเนี่ย ขอเดินดูหน่อย โอ้ยสวย มีดาบด้วยครับตรงนี้ มีของโบราณนะโอ้โห สวยจริงสวยจริง น่าจะเข้าไปเอ้ย ช่วยว่าผมถอดรองเท้าแล้ว น่าจะเข้ามาได้แหละ ตรงนี้มีพวกแบบ โอ้กองฮอนเหรอ มีเทปครับผมเทป รวมลูกทุ่ง ไอ้ วิดีโอเทปอะไรโอ้โหยุคไหนเนี่ย มีโทรศัพท์บ้านด้วยโอ้โห อันนี้พิพิธภัณฑ์นะครับผมบ้านไม้สักนะ สวยครับสวย
เอาแคปไปไหน
นู่นเนี่ยอุ้ย ตรงนี้มีปืน มีปืนด้วยครับผม ปืนไฟครับปืนแก๊ปเนี่ยนะ <laughs> บ้านผมเรียกปืนแก๊ป ตรงนี้เป็นเซลฟี่ได้แล้วนะตรงนี้ นั่งตรงนี้แต่งชุดไทยนะเซลฟี่เลยเนี่ย สวยครับตรงนี้สวย เป็นจุดเซลฟี่ ผมว่าผมอยากเดี๋ยวผมจะขึ้นไปอินเสิร์ตข้างบนไอ้ขึ้นไปข้างบน ไม่รู้ขึ้นได้ โอเคตรงนี้ก็มีที่ให้เล่น Wi-Fi ด้วย ข้างบนขึ้นได้เห็นมั้งนะ น่าจะนะ นี่มาแวะมาดูตรงนี้นะ <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้แวะครับเมื่อกี้แค่เดินเข้ามา มีฝั่งทางนู้น มีปลาด้วยเหรอ
มีปลาคาร์ฟไปดิ
อุ้ย อุ้ยปลา โอ้ ของแท้เนี่ย เหยียบได้นะเนี่ยของแท้ โอ้ ตัวอย่างใหญ่ฮะ มีน้ำตกด้วยข้างหลัง งามแต้งามแต้ มีที่นั่งด้วย ตรงนี้ขาแดนเลย ตรงนี้ก็เซลฟี่ได้นะเนี่ย เนี่ย โอ้ สวยครับ งามนะ ตรงนั้นก็ไปเซลฟี่ได้นะตรงนั้น ตรงด้านนู้น มาดูใกล้ๆนะ
โอ้
โอ้สวย
เผาด้วยเนาะ
เฮ้ย <laughs> กินไม่ได้ กินไม่ได้
โอ้โหตัวคนใหญ่มันมาเลยนะ
มันจะงับมือ <laughs> จะงับมือ เขามีให้อาหารแล้วเนี่ย มันมีให้หรอ งามครับผม อยู่ตรงนี้ได้ทั้งวันนะผม บ้านเราทำอย่างนี้นะตักบ่อ แล้วก็เอาน้ำตกแบบนี้นะ <laughs> คนไกลไม่ทำงานนะ <laughs> คนไกลไม่ทำงาน ก็น่าจะ
นั่นลูกอาหารปลา
ยี่สิบบอก เฮ้ย แบตจะหมดแล้วเหลือสิบเก้า
อ้าวไอ้นั่นบ่ได้
มีคนแบบ อ้าวให้หมดแล้วเหรออาหาร
อืม
เอ้า <laughs> โอ้โห
ง่ายแค่ปลา
อันนี้สามารถให้อาหารน้องได้นะครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ยี่สิบยี่สิบ กินไหม
เข้าไปใกล้
เมื่อกี้น้องกระโดดแล้วไม่ได้ถ่าย <laughs> อืม
อืม
เห็นไหมเนี่ย เมื่อกี้น้องกระโดดครับรอบนึง น่าจะประมาณนี้แหละไม่มีอะไรแล้ว หมดแล้วครับผม ประมาณนี้แหละฮะเท่าที่ผมเก็บได้ <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยววันหลังถ้าไปเที่ยวไหนก็จะถ่ายให้ดูนี่มีน้องควายเนี่ย นะสวยๆครับอีกเยอะเลย ผมอยู่น่านแต่ไม่เคยมาเที่ยวเลย <laughs> อันนี้เป็น คลิปที่สองมั้งนะฮะ หรือว่าคลิปแรกก็ไม่รู้ไปดูกัน <laughs> ไปแล้วบ๊ายบายครับกดไลค์กดซับกดแชร์ด้วย